สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมทะเลสวยๆหาดส่วนตัวที่ น่าสนใจอีกแห่งหนึ่งครับ วันนี้ก็คือ หาด อี โอ ดี ครับ หาด อี โอ ดี นี้ จริงๆจะเรียกว่าเป็นหาดเดียวกับหาดนภาธาราภิรมย์ก็ได้นะครับ แต่บางครั้งก็จะใช้ชื่อเรียกไม่เหมือนกัน ในความเห็นของผมนั้นหาด อี โอ ดี จะเป็นหาดที่ค่อนข้างจะส่วนตัวกว่าครับเพราะว่าผมเห็นป้ายติดไว้ว่า ส่วนใหญ่ผู้มาใช้บริการที่นี่จะเป็นข้าราชการครับ เป็นค่อนข้างจะเป็นพื้นที่ส่วนตัวพอสมควร ส่วนนักท่องเที่ยวทั่วทั่วไปนะครับ ผมก็จะเห็นไปเที่ยวกันที่หาดนภาธาราภิรมย์ครับ ส่วนหาด อี โอ ดี นี้เท่าที่ผมมองนะครับ ผมรู้สึกมีความเป็นส่วนตัวมากๆเลยครับ เท่าที่มองเห็นไหมครับ มีกระโจมด้วยครับเป็นที่พัก ซึ่งโดดเด่นในความเห็นของผมนะครับ เพราะว่าไม่ใช่เป็นเรือนพัก แต่คล้ายๆเต็นท์ครับ เป็นกระโจม ที่ตามแนวชายหาดนะครับ จะมีป้ายติดไว้ครับว่า เป็นพื้นที่ที่ห้ามกางเต็นท์นะครับ คือสามารถเข้ามาเที่ยวได้ครับ แต่ไม่อนุญาตให้กางเต็นท์นะครับ กางเต็นท์ส่วนตัวไม่ได้ แต่มีกระโจมให้บริการครับ ผมชอบบรรยากาศแบบนี้มากเลยนะครับ ได้สัมผัสกับธรรมชาติอย่างใกล้ชิดมากๆ ความสุขอย่างหนึ่งของผมนะครับในการมาพักผ่อนก็คือการอยู่อย่างเงียบๆสงบๆซึมซับบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติครับ อยู่กับตัวเองไม่ต้องคิดอะไรมากครับ พักผ่อนอย่างเดียว ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ